สวัสดีค่ะ คลิปนี้กริณอันล็อกเลขมงคลขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ โหดรายวันนะคะ วันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องของ ฆาตกรลอกเลียนแบบหรือเปล่านะคะสลดสยดสยองหดหู่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะสะเทือนขวัญอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับฆาตกรหีบเหล็กนะคะเพื่อนๆไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำด้วยเหตุผลอะไรนะคะฆ่าพ่อของตัวเองและก็น้องสาวของตัวเองค่ะ แล้วก็เรื่องราวของหีบเหล็กนี้เคยมีนะคะในตำนานเลยนะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับบุญเพ็งหีบเหล็กนะคะอันนั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่า7คนเลยค่ะต่อมาก็มีไอหีบเหล็กด้วยนะคะทีนี้ล่าสุดก็มีวรุษหีบเหล็กค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกนะคะแปลกในเรื่องของ จิต ที่โหดร้ายแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามีแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจอะไรทำไมถึงได้ทำแบบนั้นนะคะแต่กรีนเองก็จะไม่ล้วงลึกตรงนั้นแต่จุดประสงค์ที่อยากจะพูดในนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตค่ะ จิตใจค่ะ คือคำว่าจิตเวชกับจิตเภทเนี่ย มันต่างกันอย่างไรฮะระหว่างป่วยจิตกับจิตผิดปกติค่ะต่างกันอย่างไรและอะไรน่ากลัวกว่ากันนะคะค่ะดังที่จะกล่าวไป ต่อจากนี้นะคะค่ะ ค่ะ จิตเวชก็ที่กล่าวไปแล้วนะคะคือเป็นปัญหาทางจิตใจเกี่ยวกับจิตใจค่ะความคิดอารมณ์พฤติกรรมเช่นโรคซึมเศร้าไบโพล่าวิตกกังวล แล้วก็แพนิคนะคะ ส่วนจิตเภทก็ส่วนหนึ่งทางจิตเวชเหมือนกันนะคะแต่เป็นภาวะสมองผิดปกติ ทำให้เกิดความคิดหรือการรับรู้ที่ ผิดปกติเช่นหลงเชื่อผิดว่าจะมีคนมาทำร้ายแล้วก็สัมผัสผิดมีหูแว่วภาพหลอนอะไรเป็นต้นนะคะค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่กรีนเอายกเรื่องนี้มาพูดนี่ก็คือมันน่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเกี่ยวกับการสังเกตนะคะสังเกตคนใกล้ตัวเราหรือรอบๆตัวเราในสังคมหรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะว่าเรามีอะไรผิดปกติอะไรตรงไหนหรือไม่นะคะเพราะว่าสภาวะของกัมมันตภาพเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยอะไรเนี่ยมันทำให้คนเราเป็นอะไรไปเยอะแยะเลยนะคะบางครั้งก็เกิดจากยาที่เรารักษาโรคเราเองก็เป็นนะคะบางครั้งก็มีอาการนะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึง ขั้นตอนนะคะมันมีอยู่5ขั้นนะคะ5ประเภทค่ะ4ประเภท1 2 3 4อันที่1ถึง4นี้จะเป็นแบบประเภทบวกนะคะ บวกคือไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะเช่น1หลงผิดเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงทั้งที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็2รับรู้ผิดปกติคือการที่ ไม่มีสิ่งเร้าใดๆเลยไม่มีสิ่งเร้าใดๆเกิดขึ้นเลยแต่ผู้ป่วยกลับรู้สึกคิดว่า มีสิ่งเร้าเช่นหูแว่วภาพหลอนหรือได้กลิ่นหรือมีการสัมผัส อะไรต่างๆทั้งๆที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแล้วก็อันที่3นะคะ พูดผิดปกติ ตอบไม่ตรงคำถามพูดไม่ประติดประต่อ หรือมีภาษาแปลกๆที่คนทั่วไปฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ4นะคะพฤติกรรมที่4นี่พฤติกรรมที่แปลกไป ผลจากความคิดรวนค่ะ ส่งผลให้มีพฤติกรรมแปลกเช่น ลุกขึ้นมารำหรือเดินไปไปเดินมาโดยไม่มีเหตุผลเห็นไหมบางทีแก้ผ้าเดินกลางถนนอะไรก็มีนะคะคืออาการของ ลักษณะของที่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครไงเป็นลักษณะของเหมือนไงที่เราเรียกกันว่าคนบ้าคนเสียสติคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่อันที่5นี้อันนี้อันตรายนะคะ อันที่5เนี่ย คือ เป็นลักษณะของ อาการแบบที่ไม่ค่อยจะดีนะคะเป็นอาการลบค่ะ นะคะเป็นในทางลบเช่น ไม่ค่อยมีอารมณ์กับสิ่งรอบตัวเลยไม่ว่าจะเจออะไรสวยงามแค่ไหนบรรยากาศดีแค่ไหนก็จะไม่รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกรับรู้ร่วมอารมณ์ไม่มีอารมณ์ร่วมกับสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะค่ะจะหน้านิ่งนะคะหน้านิ่งเฉยเมยไม่มีแรงบันดาลใจไม่อยากจะทำอะไรหมกเก็บตัวอันนี้เข้าข่ายอันตรายแล้วนะคะถ้าระยะนี้ก็นะคะ เราจะแบ่งระยะเป็น3ระยะนะคะ1ระยะก่อโรค ผู้ป่วยเริ่มมีอาการ เริ่มเลยนะคะเริ่มแยกตัวไม่ค่อยอยากทำอะไรแยกตัวจากผู้อื่นแล้วก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรอาการก่อตัวแบบใช้เวลาอยู่ ประมาณ6เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะเริ่มกำเริบค่ะ พอกำเริบก็จะเริ่มเห็นอาการด้านบวกมากขึ้นเช่นหูแว่วหลงผิดระแวงพูดจาแปลกๆหากมีอะไรระยะกำเริบก็ต้องพบแพทย์ด่วนเลยนะคะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปค่ะ ทีนี้วกมาพูดถึงพฤติกรรมเลียนแบบฆาตกรเลียนแบบนะคะ หีบเหล็กนะคะ มันมีอะไรให้น่าพิศวงสงสัย อย่างสุดสยดสยองสะพรึงกลัวนะคะ วันที่ลงมือเนี่ย ทำตรงกันด้วยนะคะ วันตรงกันกับอย่างวิรุธหีบเหล็กเนี่ย วรุษค่ะวรุษพูดผิดขออภัยด้วยนะคะขออภัยตั้งแต่ต้นเลยที่พูดคำว่าวิรุธคือวรุษหีบเหล็กนะคะค่ะ ลงมือทำวันเดียวกันกับไอหีบเหล็กค่ะเพื่อนๆอันนี้ดูจากข่าวนะคะดูจากข่าวค่ะ นี่แหละค่ะที่จะเอ่ย มาถึงจุดนี้นี่อยากจะบอกว่า จิตมนุษย์สุดน่ากลัวนะคะ คนในครอบครัวยังฆ่าแกงกันได้ลูกในไส้ลงมือฆ่าพ่อและน้องสาวตัวเองอย่างแยบยลด้วยนะคะเอาลงไปในกล่องเหล็กเลยนะคะหีบเหล็กเลยด้วยเหตุผลกลใดทำไมถึงเข้าไปอยู่ในหีบเหล็กได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นนะคะ ส่วนตัวของดิฉันเองก็เชื่อว่า พ่อและน้องสาว คงไม่ได้เดินลงไปในหีบด้วยตัวเองมั้งคะเนาะแต่คนที่ ฆาตกรเขาบอกว่าหลอกล่อให้พ่อกับน้องสาวลงไปบอกว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ YouTube ไม่น่าจะเดินลงไปได้ง่ายๆอย่างนั้นนะก็แปลกนะเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะคะก็เก็บเอามาคิดวิเคราะห์อยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ หรืออันนี้คิดเองนะคะคิดเองเป็นไปได้ไหมว่าแอบเอายานอนหลับชนิดรุนแรงอ่ะให้ใส่ในอาหารหรืออะไรยังไงให้พ่อกับน้องสาวกินที่รีสอร์ทที่เขาไปพักอะนะแล้วก็พอหลับสนิทพอคนเผลอๆอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่มีใครเห็นแล้วก็อุ้มขึ้นรถไปแล้วก็เอาลงไปใส่ใน หีบเหล็กหรือเปล่าอันนี้แค่เป็นการคาดคะเนเฉยๆนะคะอันนี้แค่คิดไปเองว่า ก็ไม่น่าจะเดินลงไป ยังไงไม่เข้าใจก็ช่างเขาเถอะเนาะอันนี้แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของความคิดจิตใจอารมณ์ อะไรต่างๆนานามนุษย์เรานี้ก็จะมีอะไรที่เป็นวิปริตวิปลาสอะไรมากขึ้นนะคะเพื่อนๆก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะสิ่งใกล้ตัวหรือสิ่งไกลตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะอาจไม่มีประโยชน์อะไรแต่อย่างน้อยๆก็ทำให้เราได้เตือนสติตัวเองว่าคนที่ไม่มีท่าทีว่าจะร้ายอาจเป็นคนร้ายก็ได้สังเกตตัวเราด้วยนะคะ สังเกตพฤติกรรมคนใกล้ตัวนะคะว่าผิดปกติสิ่งใดบ้างหากรู้พฤติกรรมว่ามันผิดปกติแปลกๆไปหาวิธีแก้ไขซะแต่เนิ่นๆก่อนที่จะสายเกินแก้นะคะค่ะกัมมันตภาพบางอย่างทำให้จิตใจมนุษย์เปลี่ยนไปหรือไม่นะคะเปลี่ยนจากมนุษย์ปกติก็กลายเป็นเหมือนที่เขาว่ากันว่าเปลี่ยนพันธุกรรมนั่นเองนะคะขาดการยั้งคิดคนที่มี พื้นฐานเดิมๆเป็นคนก้าวร้าวโหดร้ายอะไรอยู่แล้ว ก็จะโหดร้ายมากขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้แค่สังเกตแล้วก็เคยมีข้อมูลมาตั้งแต่ต้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เคมีหรือกัมมันตภาพอะไรรังสีอะไรบางอย่างนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เปลี่ยนพันธุกรรมไปเป็น สัตว์ป่าที่ดุร้าย ไร้จิตสำนึก อะไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในการดำรงชีวิตอยู่นะคะ มองคนข้างๆอย่างเมตตานะคะ ไม่เกรี้ยวกราดไม่ เขาเรียกอะไร ไม่กลั่นแกล้งไม่ คืออยู่กันอย่างที่ออมชอมนิดหนึ่งจะได้ไม่เก็บกดนะคะ จะได้ไม่ไปกระทุ้งจิตใจให้ขาด ยิ่งขาดอยู่แล้วก็ยิ่งขาดเข้าไปอีก หมายถึงว่าขาดความอบอุ่น ขาดความเข้าใจ หลายสิ่งอย่างขาดหลายสิ่งอย่างในชีวิตทำให้คนเรานี่อาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างเรียกร้องต่อสังคมได้นะคะ เวลาทุกข์เช็ดน้ำตาให้กันบ้าง เวลาเห็นคนในบ้านร้องไห้ถามไถ่เกิดอะไรขึ้น พูดคุยกันอย่างใจเย็นนะคะ อย่าซ้ำเติมกันในสังคมเราต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆ เพราะว่าจิตใจของคนเรานี้บอบบางนะคะ ทุกวันนี้ต้องดูแลและเยียวยากันให้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ระวังนะคะโปรดระวังนิดหนึ่งว่าถ้าเราไม่ได้ชะล่าใจอะไรเลยเนี่ย ถ้าเกิดอะไร เปลี่ยนพันธุกรรมขึ้นมาคนใกล้ๆตัวเนี่ย <laughs> คนข้างๆอันนั่งแยกเขี้ยวเตรียมตะครุบเราอยู่ วันใดวันหนึ่งก็เป็นได้นะ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะคะล้อเล่นค่ะ แต่ก็เป็นการล้อเล่นที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะทุกวันนี้นะคะ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อย่างไม่ประมาทและก็มีจิตใจที่ใสสะอาดดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะ อะไรที่ผิดปกติก็เป็นหูเป็นตาดูแลช่วยกัน ไม่ซ้ำเติมไม่เหยียบย่ำไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ทำลายกัน นั่นแหละสังคมจะน่าอยู่ และเราจะได้อยู่กันอย่างสันติสุข ทุกเมื่อเชื่อวันและตลอดไป ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กริณท์อันล็อกเลขมงคลค่ะ สวัสดีค่ะ